วิธีการเซตค่าในโปรแกรม MEXE02 ของผลิตภัณฑ์ AZ ซีรี่ส์ การทำงานแบบไปกลับ โดยตัวอย่างนี้จะเป็นการอธิบายการเคลื่อนที่ และกำหนดค่าข้อมูลสำหรับการทำงานไปกลับซ้ำๆ ยกตัวอย่างเช่น การทำงานไปกลับวนลูประหว่าง ศูนย์ สเต็ปถึง ห้าพัน สเต็ป กำหนดค่าข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการทำงาน เริ่มต้นจากข้อมูล Data ที่ ศูนย์ คลิกสองครั้งที่ Data ที่ ศูนย์ Operation Type เลือก Absolute Positioning ใส่ค่าตำแหน่ง ห้าพัน สเต็ป ใส่ความเร็วที่ ห้าพัน เฮิรตซ์ กำหนดค่าข้อมูลที่ Data ที่ หนึ่ง ดับเบิลคลิกสองครั้งที่ Operation Type Data ที่ หนึ่ง ให้เลือก Absolute Positioning ใส่ค่าตำแหน่ง ศูนย์ สเต็ป ใส่ค่าความเร็ว ห้าพัน เฮิรตซ์ คลิกที่แถบเลื่อนด้านล่าง กำหนดค่าข้อมูลการทำงานแบบไปกลับระหว่างข้อมูล Data ที่ ศูนย์ และข้อมูล Data ที่ หนึ่ง ใส่ค่า ศูนย์จุดห้า วินาที เป็นเวลาความหน่วงของไดรเวอร์ หรืออาศัยเวลาสำหรับการดำเนินการไปกลับ ตั้งค่าประเภทของลิงก์ ดับเบิลคลิกสองครั้ง เลือกตามลำดับอัตโนมัติ หรือ Automatic Sequential เพื่อให้ข้อมูล Data ที่ ศูนย์ ถูกตามมาโดยอัตโนมัติด้วยข้อมูล Data ที่ หนึ่ง กำหนดปลายทางของลิงก์สำหรับข้อมูล Data ที่ ศูนย์ ดับเบิลคลิกสองครั้ง เลือกบวกหนึ่งหรือหนึ่ง ถ้าคุณเลือกหนึ่ง ปลายทางของการเชื่อมโยงจะเป็นข้อมูล Data ที่หนึ่ง ถ้าเลือกบวกหนึ่ง ปลายทางของการเชื่อมโยงจะเป็น Data ถัดไป สำหรับตอนนี้เราจะเลือกบวกหนึ่ง การตั้งค่าข้อมูลการทำงานเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นเราจะเขียนข้อมูลลงใน Driver เลือก Data Writing จากเมนู Communication หรือจะเลือกไอคอน Data Writing ก็ได้ ซึ่งในตัวอย่างนี้เราจะเลือกไอคอน การตั้งค่าลง Driver เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย